มือเดียวป้ายแดงกับ Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD ขับเคลื่อนสี่ล้อท็อปสุด ทรงสปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ วันนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆสมาชิก วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโล ได้สีขาวสวยใสท็อปสุด แม็กหล่อๆ ด้านหน้าด้านท้ายสุดหล่อดุดันมากๆครับเพื่อนๆสมาชิกครับ ตัวนี้ท็อปสุดแล้วเป็นเครื่องยนต์ดีเซล มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยทีเดียวครับ ปกติแล้วเจนนี้รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณล้านเจ็ดถึงล้านแปดนะเพื่อนๆสมาชิก วันนี้ใครสนใจสภาพนางฟ้าแบบนี้ ประหยัดงบประมาณไปประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ ได้รถคันนี้ไปครอบครองครับ เอกสารครบถูกต้องตามกฎหมาย ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้นครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์จัดได้ตามเครดิตของลูกค้าเลยนะฮะ ผ่อนเบาๆสบายๆครับ ดูแลทุกอย่างให้นะครับผม ใครสนใจนะฮะคันนี้สวยหล่อดุดันจริงๆครับ จอดอยู่รามอินทราใครอยู่ใกล้อยู่ไกลแวะเวียนมาทดสอบทดลองมาดูมาเช็คได้นะครับ หากคุณคิดว่าอยากประหยัดเงินในกระเป๋าเยอะๆ แต่อยากได้ Fortuner TRD คันนี้ก็มาจัดไปนะครับ สนใจด่วนๆครับ กลัวไม่ทันจองเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเอง และรีบมารับรถไปเลยนะครับ อย่ารอช้า TRD คันนี้สวยงามจริงๆ รถงามๆคัดๆมาแล้วนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ